แต่ท่ายากหนูค่อนข้างเยอะนะคะ
ว้าว
หนูสวยแค่นิดๆแต่ว่าหนูเป็นมิตรกับจุดซ่อนเร้น
ช้า
นี่ถ้าร้อนต้องเปิดแอร์ถ้าอยากได้คน take care ต้องเปิดใจค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ถ้าเป็นเฟซบุ๊กจะกดไลค์
ช้า
นี่เป็นหัวใจขอกด love ได้ไหมคะ
ถ้าไม่สุดนั้น
มีแฟนหรือยังถ้ามีแฟนแล้ว ก็เปิดใจนะแต่อยากจะบอกว่าถ้าอยากเลิกบุหรี่โทร142เลิกเหล้าโทร139แต่ถ้าเลิกกับเขาโทรหาหนูค่ะ
จัดไป
เขาบอกว่าผู้หญิงน่ารักชอบผู้ชายรูปหล่อ ผู้หญิงอ้อล้อชอบผู้ชายมือไว
ว้าวว้าวว้าว
ผู้หญิงสวยใสชอบผู้ชายมือเบา แต่ถ้าผู้หญิงอย่างเขาเอาได้ทุกคนค่ะ เอาอกเอาใจได้ทุกคนนี่ทำงานที่ไหนกันคะเนี่ยทำงานบริษัทอะไรกันคะ
อ๋อนี่บริษัท
นั่นผู้จัดการเหรอคะ ไม่ใช่หรอกทำบริษัทอะไรคะพี่จะชมกันเลย เอ้ยอยู่เฉยเลย
เขาไม่ได้ชมพี่เขาเสียม
โอ้เรากินเหล้าเลยโอ้เป็นผู้หญิงกินเหล้ามากไม่ดีนะคะพี่ อ๋อกินเบียร์เหรอกินเบียร์อย่างหนูเนี่ยหนูกินดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้เลยหนูดื่มแอลกอฮอล์แล้วจะมึนจะเห็นผัวคนอื่นเป็นผัวตัวเองค่ะ ไม่กล้าดื่มโดยเฉพาะผู้หญิงเรานี่อันตรายมากเลยนะคะนี่หนูเตือนพี่ไว้เลยนะถ้าเกิดแบบพี่มีปัญหาชีวิตถ้าเกิดเครียดอย่าดื่มแอลกอฮอล์นะอย่าโดยเฉพาะเหล้านี่ห้ามดื่มเลยเขาบอกเหล้าไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาแต่ช่วยให้แก้ผ้าได้เร็วขึ้นค่ะ แต่สวยอ่ะชอบพี่เขาอ่ะลักษณะพี่เขานะต้องเป็นคนใจดี ใช่ไหมแต่ว่าลักษณะนี้พี่ก็น่าจะยังไม่มีสามีหรอก อ่ะพี่มองไม่เห็นเองผู้หญิงเขาดูผู้หญิงออกเป็นตัวตรงนี้แต่ยังไม่มีสามีแน่ๆเลยหนูรู้ เขาบอกว่าผู้หญิงเสื้อขาวส่วนใหญ่ยังโสดอยู่ ยังไร้คู่คนรักร่วมเคียงหมอน ยังขาดคนมาร่วมรักร่วมหลับนอน ต้องเอาสีมันถูหมอนไปก่อนเลย อย่าถูไปวันสองครั้งเดี๋ยวหมอนเหม็น อะไรคะ ใครบอกว่าไม่ตั้งใจฟังนี่ แน่ เดี๋ยวมีเพลงเพลงหนึ่งเราให้ฟังเอาไหม เพลงคุ้นๆเลยอ่ะความจริงเนี่ย อยากจะว่าให้อาคนนู้นแต่ลักษณะอาคนนู้นเขาเล่นตัว ไม่หล่อยังเล่นตัวอีกก็เลยเปลี่ยนใจมาอยู่ในนี้ดีกว่าชอบผู้ชายนิ่งๆอะไรคะโอ้โหผักเรื่อยด้วยผักเรื่อยด้วยอะไรคะ
เรื่องเนี่ยรอว่าอะไรวะ
อะไรนะคะโอ้ผู้ชายต้องสงสัยดอรอดอไหนดอรอทายซิอะไรคะดอรอรอพี่รู้ที่ดอพี่แน่นอนมันคือดอของหนู
ให้หนูมีดอด้วยเหรอ
หนูมีดอด้วยค่ะแต่หนูพับไว้
แต่เช้าโอ้
ฟังเลยนะมีเพลงเพลงหนูร้องให้ฟังไหมฟังกันนะใช่เอาไหมคะ อยากร้องเพลงร้องเพลงเดี๋ยวพี่จะเอาไหมคะเอาไหมเอา เดี๋ยวเพลงนี้ร้องให้ฟังนะ เดี๋ยวร้องให้หมดเลยผู้ชายเนี่ยก็โต๊ะนู้นด้วยโต๊ะนี้ด้วยแต่ว่าเพลงนี้มอบให้ผู้ชายทุกคนเลย ที่รู้ตัวว่ามีความรักนะ